จังนี้ คืออยู่จังสี่โอ้โอ้ ถือครับถือ ถือครับผม พี่ตัวป่า หึ หุ่นดินอยู่พี่ อุ้ยโอ้โหย โอ้ โอ้โหย หุย เขาท่าครับตัวนี้ ตัวนี้เขาท่าพี่น้อง หูปลาคอนี่เด้ครับผม นี่ครับตัวมันน่ะ วายู โอ้ตัวงามครับผม ตัวงามตัวงาม นี่ครับตัวปลาคอด้วยนี่ นี่ สวัสดีครับผมพี่น้อง เจอกันอีกแล้วช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับผม โอ้น้ำเฮาตรงเฮา ป่าบ่ลงครับช่วงนี้ มา ใส่เบ็ดคือเก่าแหละครับผม เช็คเบิ่งน้ำกัน น้ำเล็กอยู่ เบ็ดโฟมครับพี่น้องครับ ลุยเบ็ดโฟมกันช่วงนี้ เกียร์ บ่ได้ขุดเองครับ พ่อขุดให้ แล้วบ่ได้ใส่เบ็ดกบจักเทีย เดี๋ยวมือได้ว่างๆมีเวลาสิ ไปหาขุดมาใส่เบ็ดกบให้มึงอยู่ครับมีพี่น้องเฮา อยากเบิ่งเบ็ดกบ เดี๋ยวจัดแค่ละครับผม ช่วงนี้ขอใส่เบ็ดปลากัน มาใส่เบ็ดปลาเที่ยวล่าสุด เฮ็ดเบ็ดขาดครับ โอ้อยู่ให้ทั้งล่างมัน วันนี้แล้วเอาเบ็ดโฟมมาจัดการมันมึง ที่เป็นจังได ติดตามไปน้ำกันพี่น้อง เหยื่อก็ มีแต่ขาดขาด ช่วงนี้เบ็ดโฟมกำลังหมานครับ ใส่ใส่ มันติดดีครับเบ็ดโฟม มันบ่ค่อยหลุด น้ำไหลค่อยๆหรอ ไปครับ ตรงไปนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวลุ้นน้ำกัน ขอใส่กันครับผม อ่ะหลังสุดท้ายครับ ใส่ฟังนี่หลังสุดท้าย เพราะว่า เบ็ดผมขาดอยู่ให้นี่ ปลาไหลปลาไหลเล่น ตอนเอาเบ็ดคั้นมามาใส่ จะโดนแล้วล่ะพี่น้องบ่โดนหรอก บ่กี่มือที่ผ่านมานี่ล่ะ นั่งเหมือนกัน มายามอยู่ด้วยครับผม แหยบกับไส้ครับ แหยบไส้สองหลัง บริไทยมึง พวกเราย้ำมือเศร้าเลยพาไปยาม มีปลาเข็งอยู่สามสี่ตัว เลยเอามาใส่ โอ้คันพี่น้อง หมดไหล น้ำบกลงยางคัก ปล่อยลงห่วยครับ ปล่อยน้ำลงห่วย น้ำเลยบก เบ็ดเท่า เดี๋ยวทำมาลุ้นกันเมือง ละมือแรงครับ เวลาเดิม ทุ่มกุกลัว พาพี่น้องมายำ เนี่ยมดแดงหลายครับกันแท้นี่ ขาผมบาดมด มาใส่เบ็ดอยู่นี่ ตอนช่วง น้ำมันขึ้นกะคัก ที่ถือปลาดีๆขาผม เป็นตุ่มเป็นหนอง ถือต้มดแดงกัดมือใด เดี๋ยวทำมาพอกันมื้อเช้าพี่น้อง ปลาดึงเหรอเมื่อกัน ดึงไว้แท้ โอ้ติดแล้วพี่น้องครับ โอ้ย นี่ละ เบ็ดโฟมมันก็เป็นอย่างสี่แหละครับผม ติดเลี้ยวครับ มันอม มันอมเหยื่อ บ่คือเบ็ดคัน เบ็ดคันมัน มันดึงแล้วมันดีดกลับ มันก็เลยติดยาก เบ็ดโฟมนี่มันอมมันไปเลยนะครับ ลงคอมันเลย หนึ่งเตี่ยม <laughs> ได้เสย ไปครับมือแรงพอกันพี่น้อง สวัสดีครับผมพี่น้อง มาพอกันยามค่ำๆครับผม ยามเบ็ดเฮา ประเดิมหลังแรก <laughs> ประเดิมหลังแรกก็เงี้ยเหมือน ปลาเข็งหน่อยนะครับผม เดี๋ยวรุ่นไปน้ำกัน เบ็ดประมาณสี่สิบหลังครับผม เบ็ดโฟมเฮา มิดเนาะพี่น้อง โอ้ย เบิ่ง ปลาคอน้อยครับ ตัวซ้ำเล็บนี่ จังใดกินได้ครับเบิ่งนี่ เส้านิ้วก้อยนี่ตัวปลา ตายครับผม ก็จะเอาไปไว้ ไปไว้จะเป็นเหยื่อ ใส่เหยียบพอดีล่ะ ไปสับใส่เหยียบครับผม ไป หลังใดคือเดี๋ยวไทยมึงครับ เช็คมึงก่อน อันนี้คือดึงเข้ามาได้เลย โอ้ยบ่เถียง เยื่อเม็ดเกือบสุดหลังครับ แต่ปลาเข็งมาตัวดึงเลยครับว่าหัน ปลาเข็งหน่อย หลังนี้ว่ามันถือแล้วพี่น้อง เห็นเห็นดินอยู่ ปลาคอน้อยครับ เมืองโตป่า แต่อยากหัวครับ สามเต็ม จะหน่อยๆไปครับผม ดุนตัว ว่ามันบ่ถือ ปลาคอ ตายอีกแล้วครับผมตัวที่สี่ <laughs> โอ้ย นี่จะปลาคอหน่อย ถือบ่ ทางนี้ คืออยู่จังสี่โอ้โอ้ ถือครับถือ ถือครับผม พี่ตัวป่า หึ หุ่นดินอยู่พี่ ใช่ละ หึ บ่หลุดหรอกครับ หลุดยากเติบอยู่เบ็ดโฟม ตัวที่ห้า เขาทาอยู่ พอได้รุ่นอยู่พี่น้อง เนี่ยยัง หาตัว เป็นไง คือมิดแต่ อุ้ย อู้หุย อู้ อู้หุย หุย เขาท่าครับตัวนี้ ตัวนี้เขาท่าพี่น้อง ตัวที่หกครับผม เขาท่า ถือว่าแจ๋ว อีกบ่กี่ลัง สายยน สายบ่ตึง สายบ่ตึง สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องครับ ตีห้า สี่สิบ ในเวลายามเบ็ดเท่านั้น กู้เบ็ด เมื่อคืนลืมสรุปผลงานตลอดพี่น้องครับบัดใด ไปหอดบ้านเราจังคิดได้ ได้หกตัวครับเมื่อคืนนี่ พอ โอ้ยผมลืมเอาอัน ถุงใส่โฟมมา เอาถุงต้ถุงแหล่มาบ้านนี่ ใส่ถุงนี้ก็แล้วกัน นี่จะปลาหน่อย แล้วก็พอได้กินอยู่ อ่าปลาเข่งมาแล้วครับ โอ้ย จังไดมาหน่อยครับแท้ ขาตั้ม ใส่แตก ตัวแรกเขาไหม ว้าย อื้อ อื้อ ปลาคอ นี่ครับผม ปลาคอ ปลาคอหน่อย ตรงขึ้นเหยียบสิตรงไหม นี่จะปลาคอหน่อยแต่พี่น้อง เบิ่งครับนี่ ถือปลาคอหน่อย เกือบตาย ถือเหมือนไปตั้งเมื่อคืนติ ตัวใหญ่ คึมคึมครับยามเช้า มันจะปลาคอหน่อย พระเจ้าเอาเบ็ดโฟมมาใส่ปลาไหลผัดผมมากินเลย โอ้ย เมื่อเอาเบ็ดคันมาใส่ละ คือเป็นมุนๆครับพี่น้องครับหลังนี้ คือเป็นสี่ คือเป็นพันๆครับ หูปลาคอนี่เด้ครับผม นี่ครับโตมันน่ะ วายู โอ้ตัวงามครับผม ตัวงามตัวงาม นี่ครับตัวปลาคอได้นี่ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว หาวิธีเอาก่อน เอาสะสะ คาดว่าสิกินเลิก โอ้ย ว่าหลุดเด้อ กินเลิกว่ามึงกัน อ๋อกินเลิกอยู่ครับผม อืม ได้เอาเอาขึ้นมาแบบสบายใจ นี่ อ่า เราก็ได้ตัวสวยๆอีกแล้ว ตอนเช้า เฮ้ย บัวหน่อยเลยพี่น้องครับเบิ่งได้ยัง บัวหน่อยเลยครับผม ตัวงามเลยครับ พาตีของหกโมงเหรอ หกโมงเช้า เก็บ ไปถอดอยู่บ้าน แจ๋ว ที่ผมมีหรอกหลังนี่ เดี๋ยวปลาคอก็มาเขียงหน่อย สองตัวครับว่างหันไว้ท้ายมึงตัวหน่อยโพด มึงจนหมดเลยพี่น้อง สามสี่หลัง โอ้ย ติดอย่างน้อ ที่บ้านก็ยักเปิดอย่างดอก นั่น ปลาคอหน่อยเหรอ รุ่นนี้แหละครับได้บ้างหัน ปลาคอรุ่นนี้ เน่าเหรอ สับใส่เงียบครับ อะไรกินบ่ได้ หลังสุดท้ายครับ บ่ถือดอก เอ้ย หมด ใครอยู่เดี๋ยวประกอบไปแกงอยู่ เดี๋ยวไปยามแงบอีกสองหลังครับผมรุ่นแงบตัว แงบใส่ไว้ก็ละฟัง ไกลกันเติบอยู่ครับ ปลากะ เดี๋ยวให้เมืองครับผม ว่าได้จักตัว เมื่อคืนว่าได้สรุปผลงาน เมื่อคืนได้หกตัว ตัวงามสอง ตัวน้อยอีกสี่ เดี๋ยวเมื่อเช้าได้ตัวงามตัวเดียว ถุงใส่โฟมกับว่าเดี๋ยวมา ใส่เป็นน้ำกันนี่แหละ นี่ของแท้เฮาพี่น้อง ตัวเดียว สามสิบหกหลังครับ หอดสี่สิบหลังครับ เบ็ดเฮา หายแน่ ขาดแน่ <laughs> เหลือซ้ำนี่แหละครับผมโอ้ยมันตัวปลาโรดพี่น้องครับ ตัวปลายังไหนมันหน่อยครับแต่ มึงปลาเข็ง เดี๋ยวปลาเข็ง สอง ปลาคอ ปลาคอหาตัวครับผม <laughs> เด็กบักใหญ่ตัวเดียว โม่ใหญ่ปานไหนใหญ่ก็โม่สองสี่หกเจ็ดเจ็ดคนเด่นเนี่ย แต่ที่ว่าไปแล้ว เมื่อคืนได้หกแต่ว่าตัวงามเนี่ยเมื่อคืนนี่ ในรุ่นนี้สองตัวครับเมื่อคืนนี่ รุ่นงามๆนี่ เอาจังไรก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์ให้กำลังแรงใจในเด้อ ช่องหน่อยๆคนอีสานบ้านเฮาครับช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติ หาอยู่หากินน้ำทงน้ำทาจังสี่ละพี่น้อง ไป ไปยามแยบอีกสองหลังครับผม ยังในรุ่นอยู่อยู่ซื้อพูนไกลๆพูน เดี๋ยวไปรุ่นต่อครับ พระท่านเหมือด ยังในรุ่นอีก นี่ห้อยผมใส่เบ็ดกบถือกสองหลังเลี้ยงเลยอยู่นี่ กบหน่อย เด็กเลยเอาล้องเอาเหยียบมาใส่มึง โอ้ยงูเข่าครับผมพี่น้อง โอ้ยหัวคาจูรูอยู่พี่ อืม ปลากระสวดออกมาหมด <laughs> เตะหัวเลย โอ้ ไปอีกหลังหนึ่งครับ โอ้ยฉีเดียนออกตัวนี้ ศูนย์เทนว ถืองูเนี่ย มันใส่น้อยอยู่ สองหลังหนึ่งไหม นี่ซีรีครับหลังนี้บดิน โอ้กบหน่อยตัวหนึ่ง ปลาเข็งก็ไปใส่หมดละ หา ได้กบอยู่ครับตัวหนึ่งครับผม โอ้ยปลาเข็งหมดเลยบาทนะ เดี๋ยวไปใส่หมองถือตัวงามๆดีกว่ามันแรง หลังสองหลัง มาใส่เบ็ดน้ำ ใส่เงียบน้ำคือเก่าแล้วครับ เหยื่อมาท่านหลายครับผมได้เดี๋ยวใส่จะละน้อยๆ แต่ละงู ออกเลยไป มันพังเงียบผมนะตัวนี้ อืม โอ้ยมันออกว่าไร มันมาออกปองนี่ จับมันยัดเข้าไปขึ้น อย่าว่าทรมานสัตว์เลยครับผม ซอยชีวิตมันด้วยครับเนี่ย คือว่าเข้าไป ลงไปแล้วพุ่น มึงเงียบผมพังเลยครับ โอ้ย สงสัยกบออกได้คือกันครับหลังนี้ บดีละเงียบ สิได้ซื้อไหม จะหาหลังอยู่ ไปครับผม เข้าบ้าน ขอบคุณหลายๆครับเจอกันใหม่คลิปหน้า อ่ะเดี๋ยวกบหน่อยตัวหนึ่งแถมถ่าย